ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Brain Toy Shop นะครับ ก็จะมา demo ตัวเกม Castle of Dreams นะครับ ก็จะเป็นเกมสร้างปราสาทนะครับ ตามแบบตามในฝันนะครับ ก็แต่จริงๆในฝันเนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมีโครงสร้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ตัว บล็อกเองเนี่ยก็จะต้องแบบทำตามเงื่อนไขที่ทางทำนิกบอกนะครับนะฮะเหมือนน้องเองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเหมือนวิศวกรเล็กน้อยๆนะครับ ก็คือจะต้องต่อให้ได้ตามรูปทรงที่มีการออกแบบเอาไว้นะครับ โดยที่ห้ามผิดเพี้ยนเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยของเล่นนี้ของเล่นไม้ก็โอเคก็จะมีบล็อกมาให้นะครับจำนวนเท่านี้นะครับ ในบล็อกเองเนี่ยแต่ละอันก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันไปฉะนั้นคือต้องให้เด็กเลือกซื้อเลือกเลือกจำนวนการใช้งานนะครับ แล้วก็เลือกรูปทรงแล้วก็ตำแหน่งการวางให้ถูกต้องนะครับ แต่ละตัวเองก็มีความยาวแตกต่างกันไปนะครับ อย่างนี้ผมลองเล่นให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างฉากนี้อย่างผมวางไว้นี้แล้วกันนะอ่าจะได้เห็นกันด้วยทั้งคู่ นะครับ ก็ อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมวางจากอันนี้เท่าที่เห็นแล้วนี่จะต้องมีบล็อกนี้วางตรงนี้ นะครับ บล็อกเนี่ยเออเกมนี้นะครับ เวลาวางปุ๊บเนี่ยจะต้องตัวบล็อกเองจะต้องอยู่ด้วยตัวมันเองได้นะครับ อย่างบางทีสมมติว่าผมยังไม่ได้วางตัวนี้เนี่ย ผมวางที่เฉยๆปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราคิดว่ามันจะอยู่ได้ด้วยด้วยตัวแท่งยาวอ่าฮะสมมุติเราเราตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ปุ๊บอ่าฮะอ่ะไม่ใช่เอาใหม่ นะครับ อ่าเดี๋ยว หรือว่าผม ลองนี้ลองนี้ดูนะครับ อ่าสมมติผมใช้ตัวนี้ เสียบไปดู นะครับ โอ้สันเสียบได้นะครับ วางตั้งดู อ้าวมันลอยซะแล้วเพราะว่ามันผิดนะครับ ผมอาจจะต้องใช้ตัวก้านที่สั้นกว่านี้หน่อยนึงนะครับ โอเค นะครับ ก็วางนะครับ แต่นี้วางมันวางวางไม่ได้นะครับ คือตัวบล็อกเองนะครับเวลาเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องตั้งตัวมันเองได้ ถ้ามันโคลงเคลงนี้แปลว่าผิด หรือไม่ก็ยังวาง sequence หรือว่าลำดับขั้นตอนยังผิดพลาดอยู่นะครับผมวางตรงนี้นะครับ โอเค ค่อยวางตัวนี้ ลงไป อ่า ได้ดูเริ่มเหมือนเหมือนละเริ่มเหมือนแบบละ โอเค อันนี้ถ้าดูคร่าวๆแล้วเนี่ย โอเค ตัวนี้แท่งเนี้ย มันต้องเสียบตรงนี้แน่เลย นะครับ เพราะถ้าเกิดไปเสียบตรงนี้เนี่ย มันก็จะยาวออกมา ก็คือผิดแบบแล้วนะครับ ก็ต้องวางตรงนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็วางนี่นะครับ เกมนี้ก็ไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปสำหรับเด็กนะครับ แม้แต่เด็กโตเองก็เล่นได้นะครับ ก็เป็นการลองผิดลองถูกนะครับ ตัวอย่างที่บอกว่าตัวบล็อกเองเนี่ยก็ มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างรูปทรงอันนี้คือจะเห็นว่าด้านการปริ้นออกมาก็คือมันจะปริ้นแตกต่างกัน ฉะนั้นคือเด็กต้องเลือกใช้ให้ด้านที่ถูกต้องนะครับ เพราะอย่างบางทีด้านนี้ปุ๊บเนี่ย คือการเจาะของบล็อกก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคือเด็กก็ต้องต้องคิดดูดีว่าต้องใช้ด้านไหนในการในการทำนะครับ ซึ่งเกมนี้เออจะบอกว่าดูเหมือนง่าย แต่ว่าก็ไม่ง่ายซะทีเดียว คือเกมนี้ก็มีความท้าทายตามลำดับนะครับ จาก beginner junior เอ่อ expert อะไรเงี้ย master นะครับ หลังๆก็จะยากขึ้น ในเกมนี้ก็จะมีเฉลยในตัว จะเห็นว่าเนี่ยจะจะมีเฉลย อย่างฉากนี้เนี่ยจะดูแปลกๆนิดนึง คือเขาให้เด็กสร้างรูปนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือจะบอกว่าจริงก็ตั้งได้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดวางดีๆปุ๊บโครงสร้างดีๆเนี่ย มันก็จะวางแล้วก็ ตั้งด้วยตัวมันเองได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตัวก้านตรงนี้ก็จะมีผลมาก ถ้าเกิดตรงนี้สั้นไปปุ๊บสั้นสั้นแค่ถึงตรงนี้ปุ๊บ แน่นอนว่าตัวสีแดงมันมันลอยออกมา มันก็จะร่วง ทุกอย่างจะร่วงลงมา ใช่คือก้านยาวนี่สำคัญมาก ใช่คือเกมนี้มันจะเหมือนกับเกมฝึกทำวิศวกรเล็กน้อยเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่ไม่ได้ คือถ้าถ้าต่อผิดแบบมันจะอยู่ไม่ได้ มันจะตั้งไม่ได้ อย่างสามเอ็ดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปดูอันนี้ Amazing มาก เห็นว่าตัวนี้ยาวๆอย่างเงี้ยปุ๊บ เหมือนมันไม่ควรจะอยู่ได้ถูกไหมครับ อันนี้ทั้งสามมันเหมือนกับมีช่องว่างทั้งสามบล็อก ประมาณสองสามบล็อกได้ อันนี้สองบล็อกประมาณนั้น มันไม่ไม่ควรจะลอยอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าดูเฉลย นี่จะเห็นว่าเขาใช้วิธีต่อก้านยาวตรงนี้ แล้วก็ก้านสั้นน่ะอยู่ตรงนี้ คือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันอยู่ได้ครับ ก็คือเนื่องจากว่าไอตัวแท่งยาวสีน้ำเงินเนี่ยมันมีตัวก้านรองรับยาวถึงตรงนี้เลย ฉะนั้นคือตัวสีน้ำเงินมันไม่ร่วงมาแน่ๆนะครับ ส่วนตัวเล็กๆเนี่ยก็คือเสียบที่หัวนี้ มันก็จะอยู่ได้ตามรูปทรงที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยจะบอกว่า ก็เป็นเกม ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว เพราะว่า มีการฝึกฝึกเรื่องเกี่ยวกับความคิดเรื่องเรื่องการตั้งอยู่การสมดุลของของวัสวัสดุเองของรูปทรงของอาคารเองว่าทำไงมันถึงตั้งอยู่ได้นะครับ โดยใช้ลักษณะของ logic หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการคิดเรื่องเหตุและผลง่ายๆนะครับ โดยให้เด็กได้ลองคิดลองทำเอาเองนะครับ ถ้าสนใจตรงนี้ยังไงก็ลองเข้าไปดูร้าน Brain Toy Shop ดูนะครับ ก็จะมีของเล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็มีของเล่น iq eq มากมายนะครับ ที่อยู่ในร้านนะครับ ลองเลือกซื้อเลือกใช้ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับที่รับฟังครับ สวัสดีครับ